CW TEAM ขอเสนอ
ลองดูเฮ้ย
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
เอา เพื่องาน
เห็นข้าป่ะ
ฮะ
เห็นข้าไหม
ใครไปถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไปไกลเลยแบบเอาไม่เห็นข้าให้มันแบบ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอเค
สามสี่ กูไม่ว่าเว้ยแต่ขออย่ามีแย่เท่านั้นนะ
ส่วนผู้หญิงก็ซีเบส
มันต่างกันตรงไหนวะ
คำให้เขียนก็สะกดก็ไม่เหมือนกันแล้ว ไหนแล้วพี่ก๊อฟ
ไปทางนู้นดีกว่าน้องโอ๊ต
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เอาเอาหนี เฮ้ยหนีอย่าหนีอย่าหนีปากเออเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยปุ๊บหนีปุ๊บหนีก็อ้าวอ้าวอ้าวแบบบ้าเออเนี่ยพอมีเสร็จแล้ว รีบน้ำมา กินก็กินน้ำเสร็จ
ยิ้วยิ้วยิ้วตักใส่เออใส่เทใส่น้ำแข็งมา
ดันด้วยพิชโช โชมาให้เนี่ยมึงมา ช่วยเนี่ยอ่ะ
น้ำมาเทใส่
เดี๋ยวก่อนน้ำแข็งไอ้ ปุ๊บ
เดี๋ยวมัดกันเลยไอ้เหี้ยมันสั้นไป ระเขินเลย
เอออันนี้ซ้อมไม่เฉยไง
เอาเอาสั้นๆเนี่ยแหละ
ไม่เอา
เขินอ่ะ
รับผิดชอบ โชว์อ่ะเนี่ยมึงก็รับผิดชอบ
ดูดิ
วันนี้ ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ปากเองเลยข้าม จบ เอ็ม วี
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เคยทำ
เออต้องมีบนเวทีด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวกู
ไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวพวกเราเรา
กูจบแค่นี้ไหม
จบแล้วเราจบกัน
เออ
หนึ่ง หนึ่งสองเริ่ม
เอาพอ
นับมือเด็ดนับ
เอาสิ
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ยอ้วก
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว
เออนายนะรู้ไอ้ฉากอันนี้ว่ามันต้องขาดตัดตอกครับอะไร
บอส กูหายอ่ะ
ไอ้เบสเตรียมตัวถ่าย
โย่ what's up man
ไปพี่พี่ก๊อฟไป ให้กูทำอะไรบ้างนะ ให้กูทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็แบบเดี๋ยวที่ก็บอกเออว่าเห็น
เดี๋ยวก่อนนี้อย่าเพิ่งเพิ่ง
เห็นแบบยังไง
ซ้อมกันซ้อมกันซ้อมกันนะซ้อมกันนะ
ก็ง่ายๆเห็น เห็นปุ๊บประทับใจอะไรเงี้ยเอออยากจะเจอ
หล่ออ่ะแล้ว
เงี้ยเออ
อย่างงี้ปุ๊บแล้วมึงก็จูบอย่างงี้เออแล้วหัวเราะก็จบ
นี่
เอ็ม วี นี้
แล้วไง แล้วบอกว่าหมดแล้วไง
หนึ่งสองสาม
เซโรงังตั้งแต่เช้าเส้นจังชัดแต่เช้าคิดแล้วมันต้องเหลือแสบกว่าที่เจอเห็นหน้าเธอก็เมื่อยแล้วกินได้ก็แต่แห้วพูดมิดทำเป็นอิ่มบอกว่าพี่ติ้ง
สองสาม
ว้าว
สาม
จบยัง เอาดูเอาเอา เอาดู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 เอาเล่นแล้ว
เดี๋ยวพี่ป้าไม่ฟิว
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
เปิดเปิด
เข้าเฟซบุ๊ก
เปิดขึ้นมากูดิ
ทำเป็นบุ๊กอ่ะ รักแรกของกอฟ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว